2 โลได้ เฮาจนได้เอาคุแบบนี้ใส่เลย มาเด้อทุกคน มาเก็บยางพารานำกัน อาทิตย์สุดท้ายก่อนจะปิดหน้ายางแล้ว นี่ๆ มาเบิ่งนี่ น้อยจะให้เบิ่งหยัง นี่ อันนี้นะมันได้หลายเด้อ ต่อต้นได๋ ความว่าได้หลายนะ จนนั่นได้เอาคุแบบนี้ใส่เลยนี่ อันนี้น่าจะประมาณ 2 โล 2 โลได้อยู่ 2 โล 2 โลปลายพุ้นแหละ แล้วกะนี่ มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บนำกัน ก่อนอื่นหมดใส่ถุงมือก่อน มา จกเลย ก้อนนี้นะ โอ้ย สุดยอดเลย นี่ แน่นๆ เลย น่าจะประมาณ 2-3 โลได้อยู่ ที่จริงปกติน้อยก็ใส่ผ้าอัดปากอยู่เด้อทุกคน แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวเฮ็ดโชว์ก้อนหนึ่งก่อน แล้วกะ เนี่ย ระมัดระวังเลย ระวังเข้าตา นี่ ป๊าด เฮาเก็บนี่ล่ะ แล้วเฮาจะเอาไปขายเลยเด้อทุกคน เฮาจะบ่ได้เอาไว้ เฮาไปขายเลย มันจึงได้น้ำหนักดี พี้เลย โห หนักเติบ แล้วกะนี่ อันนี้ นี่ อันนี้ก็ประมาณ 2 โลได้ เพราะว่าอันมันออกดีนะ บางต้นนะ เฮาจนได้เอาคุแบบนี้ใส่เลย เพราะว่ามันล้น เฮาอันใส่ก๊อกน้อยก็แบบว่าเฮาได้เปลี่ยนตลอดหั้นนะ ละอันนี้ก็เต็มเลย นี่ แน่นอยู่เด้อ เฮาปีนแล้วมันยังมีน้ำอยู่ เดี๋ยวเฮาเอาไปขายเลย แล้วมันจะได้น้ำหนักดี เดี๋ยวเอาเป๋ามาใส่ก่อน ใส่ไปเลย ยกบ่แพ้เลย นี่เด้ ค่อยๆ ระวังเด้อ ระวังเข้าตา ระวังเข้าตาเข้าปาก เอ๊ะ เก็บฮอดสวนพุ้นแหละทุกคน เดี๋ยวน้อยจะตั้งกล้องให้เบิ่ง นี่ ต้นนี้กะเต็มเลย อันนี้แม่นเฮากรีดห้ามีดเด้อทุกคน บางต้นกะเต็ม บางต้นก็บ่เต็ม บางต้นก็ได้หลายจนได้เปลี่ยนสองสามก๊อกเลย นี่ จกไปแบบนี้เลย จกแบบระมัดระวัง เพราะว่าย่านมันเข้าตา น่าจะได้อยู่ประมาณ 300-400 โล นี่ ช่วงนี้มันอันเริ่มท้ายๆ แล้วมันน้ำหลายอะทุกคน มีน้ำหลายๆ เวลาอันเฮากรีดเนี่ยมันก็จะบ่แน่นปานใด มันก็จะเป็นแบบว่าสิเป็นแบบหล่องแหล่งหล่องแหล่งอะนะ เพราะว่าน้ำมันหลาย สวนก็กว้างเติบพุ้นนะ ต้องได้เก็บไปเป็นคองเป็นคอง แต่ว่าบ่แม่นสวนน้อยเด้อ น้อยก็มาฮับจ้างเขาคือกัน <laughs> เป็นของพี่น้องน้อย กรีดได้ห้ามีดกะจะเป็นประมาณนี้เลย ตัวนี้คือเต็มเลย ถังใหญ่ได๋นี่นะเด้ ถังคืบปลายเลย เป็นอันตุกกิลอนหั้นนะ เต็มเลย แน่นๆ กรีดมีดสุดท้ายนี่กะถือว่าโอเคอยู่ เป็นการแบบ โอ้ อันนี้เต็มแล้วอันหนึ่ง แล้วกะอันนี้อีก กะถือว่าเป็นการปิดฤดูกาลแบบอย่างสวยงาม เต็มเลย อันนี้ ว้าว แน่นๆ เลย ดึงขึ้นมา ระวังอย่าให้เข้าตา โอ้โห ประมาณเกือบ 2 โลเลยอะ อันนี้มีดเดียว อันนี้สี่มีด โอ้โห นี่ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โอ้โห เต็มเลย ต้องได้ระวังเด้อ อย่าให้น้ำกรดโดนเฮา ว้าว สวยงามครับ เวลาเฮาเอาไปขายแบบนี้เลย เดี๋ยวมันจะได้น้ำหนักดี เอามาเบิ่งผู้สาวเฮ็ดแด่ เฮาบ่ได้มาคนเดียวได๋นี่นะ เฮามากันหลายคนช่วยกันเด้ ทางนี้เพิ่นแฮงชำนาญกว่าน้อยได๋นี่นะ น้อยมือสมัครเล่นซื่อๆ เห็นบ่ ผู้น้อยๆ ลากเป๋าบักใหญ่ๆ ภาพบรรยากาศอยู่สวนมื้อนี้กะร่มรื่น แดดออกแล้ว แต่ว่าอากาศยังหนาวอยู่ได๋นี่นะ เด้ ใบกะเริ่มหล่นแล้ว ก็เลยว่าต้องได้เซา โซ่แด่ผู้สาว ประมาณโลหนึ่งฮอดบ่อันนั้นน่ะ ได้อยู่เนาะ
เกือบได้
เกือบได้
อาจจะได้
<laughs> แล้วละกะ เฮากะเอามารวมกันอยู่นี่ แล้วบัดนั้นเฮากะจะขนขึ้นรถนี่ รถอีแต๋น รถแต๊กๆ เพื่อที่ว่าเฮาจะเอาไปขาย
ໃສ່ຫຼາຍເອີ
เต็มเลยนะ
ໃສ່ຫຼັກ ເອົາໜັກ
เต็มเลย
<laughs>
ເກັບແລ້ວແລ້ວເຮົາກະຈະເອົາໃສ່ເປົາປະໄວ້ແບບນີ້ ເຮັດເປັນຈຸດເປັນຈຸດລະ ດຽວເຮົາກະເອົາລົດມາຕາງ. ເດ ໜ້ອຍຈະໃຫ້ເບິ່ງພາບບັນຍາກາດ. ອັນນີ້ແມ່ນທາງລົດເລີຍ ສວນນີ້ຖືວ່າຄັກແຮງໄດ໋ ມີລົດແບບຜ່ານຮອດສວນເລີຍ. ເຮົາມາເກັບຢາງນີ້ແມ່ນວັນເສົາ ວັนที 18 เดือน 1 ຫຼືວ່າເດືອນມັງກອນ เดือนมกราคม ปี 2025 ເດີທຸກຄົນ. ຖືວ່າເດືອນ 1 ຢູ່ຂົງເຂດບ້ານນ້ອຍນີ້ກະປິດໜ້າຢາງໄປໝົດແລ້ວ. ຢູ່ບ່ອນອື່ນເດ ຢູ່ບ້ານຂອງທຸກຄົນເດ ປິດລະບໍ່ ຫຼືວ່າກຣີດຕະຫຼອດປີ?
ຕອນນີ້ກະມາຮອດຂັ້ນຕອນຂອງການຊັ່ງຂາຍ. ເຮົາຈະຂາຍເປັນຢາງກ້ອນແບບນີ້ເລີຍທຸກຄົນ ແລ້ວກະມາຊັ່ງ ໄດ້ເທົ່າໃດກະຈົດໄວ້ ຈົດໄວ້ ຈົນກວ່າຈະໝົດຢາງຂອງເຮົາທັງໝົດທີ່ວ່າເຮົາເອົາມາຫັ້ນ. ແລະຊ່ວງນີ້ລາຄາຢາງພາລາກະຕົກຫຼາຍເລີຍ ໄດ້ແຕ່ໂລ 14,000 ກີບ ຫຼືປະມານ 22-23 ບາດນີ້ລະ. ຂອງເຮົາທັງໝົດໃນມື້ນີ້ໄດ້ 419 ໂລ ຄູນ 14 ກະຖືກ 5 ລ້ານປາຍ ຫຼືວ່າປະມານ 9,000 ປາຍບາດນີ້ແຫຼະ. ຢູ່ບ່ອນອື່ນເດ ລາຄາເທົ່າໃດແລ້ວ ຄອມເມັນເຂົ້າມາບອກກັນແດ່ເດີ.